สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนนะครับ สวัสดีนักเรียนนักศึกษา แล้วก็สวัสดีผู้ที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอนี้นะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็จะมานำเสนอเกี่ยวกับการเชื่อมต่อโทรศัพท์สมาร์ทโฟนในระบบ Android นะครับเข้ากับ คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กของพวกเรานะครับ ว่าจะมีวิธีการขั้นตอนทำยังไง ก็ง่ายนิดเดียวนะครับสำหรับคนที่ใช้โทรศัพท์ Android นะครับ อันนี้เฉพาะคนที่ใช้โทรศัพท์ในระบบ Android เท่านั้นส่วนระบบ iOS เรายังไม่ได้ไปศึกษาข้อมูลมาก็เอาเป็นว่าเอาเป็นโทรศัพท์ Android นี่ก่อนแล้วกันนะครับ เราอยากจะใช้โทรศัพท์มือถือนะครับในการเป็นสื่อในการเปิด นะครับให้นักเรียนเข้าไปกรอกข้อมูล ให้นักเรียนเข้าไปดูแอปพลิเคชันอะไรต่างๆ ผ่านมือถือเพื่อให้เห็นภาพได้ชัดเจนที่สุด เราก็สามารถที่จะนำ หน้าจอโทรศัพท์มือถือของเรานี้ไปโชว์ในโทรศัพท์ไม่ใช่ครับไปโชว์ในโน้ตบุ๊กได้ แล้วก็ฉายออกโปรเจคเตอร์ในห้องเรียนหรือว่าห้องอบรม หรือว่าห้องสัมมนาต่างๆ ได้นะครับ วิธีการนั้นก็ง่ายนิดเดียวนะครับ ให้ทุกคนนะครับ อันนี้ของผมจะเชื่อมต่อไปแล้วนะครับ แต่เราจะมาทำย้อนหลังให้ดูนะครับ ไปที่โทรศัพท์มือถือของพวกเราที่เมาส์ชี้ตรงนี้นะครับ ก็ให้ทุกคนเลื่อนไปที่นะครับ เลื่อนไปที่ Play Store นะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ ตอนนี้โทรศัพท์ ก็เริ่มมาแล้วนะครับ ของผมก็เพิ่งไป Connect มา อันนี้ผมลงไปแล้วเรียบร้อยนะครับ ก็ให้เราไปที่Play Store นะครับ ไปคลิกเปิดที่ Play Store นะครับ แล้วก็ไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะครับ ที่ชื่อว่า Airdroid นะครับ AIRDROID นะครับ Airdroid เป็นสัญลักษณ์ตัว เขียวๆนะครับ ก็ไปดาวน์โหลดนะครับสำหรับของท่านผู้ชมที่กำลังดูอยู่มันก็จะเป็นติดตั้งนะครับ เราก็คลิกติดตั้งลงไปในโทรศัพท์มือถือของพวกเราให้เรียบร้อยนะครับ ในส่วนของผมติดตั้งแล้วเรียบร้อยนะครับ เมื่อเราทุกคนเหมือนกันนะครับ ติดตั้งแล้วเรียบร้อยมันก็จะขึ้นว่าให้เปิดนะครับ เราก็เปิดไปที่นะครับแอปพลิเคชันมันก็จะขึ้น หน้าจอแบบนี้มานะครับ หรือว่าขึ้นว่าให้เราเปิดอะไรปิดอะไรแล้วก็ทำการตกลงไปตามนั้นนะครับ เมื่อเราตกลงทุกอย่างเสร็จสิ้นแล้ว มีการล็อกอินนะครับ สามารถล็อกอินผ่าน เขาเรียกว่า Google Gmail หรือว่า Facebook หรือว่า Twitter ก็ได้นะครับ ท่านก็ลงตามขั้นตอนไปนะครับ อันนี้ก็คือหน้าจอของผมที่อยู่ตรงนี้ก็คือเป็นการลงทะเบียนแบบเรียบร้อยแล้วก็จะขึ้นหน้าจออย่างนี้มานะครับ เพราะนั้นขั้นตอนที่เราจะไปต่อเข้ากับ คอมพิวเตอร์ก็ง่ายนิดเดียวนะครับก็แต่ว่ามีข้อสำคัญอย่างหนึ่งก็คือโทรศัพท์ต้องต่อกับอินเทอร์เน็ตแล้วก็โน้ตบุ๊กคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กของเราก็ต้องต่อกับอินเทอร์เน็ตเหมือนกันนะครับทั้ง2เครื่องต้องต่ออินเทอร์เน็ตทั้ง2นะครับเพราะนั้นเมื่อเราลงทะเบียนแล้วเรียบร้อยนะครับการลงทะเบียนพอดีไม่ได้นำมาให้ดูเพราะผมได้สมัครไปแล้วนะครับตรงนี้ผมยัง stream จอไม่เก่งนะครับก็เลย นำมาเสนอให้ในจุดๆนี้เลยนะครับสำหรับการที่เราจะเข้ามาในนี้นะครับก็คือไปที่นะครับ Android and Web นะครับตรงนี้นะครับก็จะเห็นตรงนี้นะครับก็ท่านก็ไปคลิกนะครับส่วนสำหรับของผมเองนะครับพอดีเชื่อมต่อไปแล้วเรียบร้อยแต่ผมก็ได้แคปหน้าจอไปแล้วนะครับก็คือมันจะมี2อย่างก็คือการสแกนด้วย QR code แล้วก็ใส่ IP address เข้าไปนะครับซึ่งก็มีตรงนี้นะครับท่านก็ไปดู 192.168 ตรงนี้นะครับท่านก็เอา IP address นี้นะครับไปพิมพ์ใน Google เลยนะครับก็คือหน้าที่เป็น Google ท่านก็พิมพ์ไปตามนั้นนะครับใส่ backslash ไปนะครับ192แบบนี้ปุ๊บท่านก็ enter ลงไปนะครับมันก็จะขึ้นมาหาท่านว่าให้ท่าน accept ไหมนะครับเมื่อท่านกรอกไปแล้วนะครับหน้าจอโทรศัพท์มือถือของท่านก็จะขึ้นเป็นแบบนี้นะครับท่านก็กด accept ไปนะครับนั่นก็หมายถึงว่าท่านยอมให้เชื่อมต่อกับโทรศัพท์แล้วนะครับเมื่อท่านเชื่อมต่อกับโทรศัพท์แล้วเข้ามาแล้วปุ๊บนะครับท่านก็จะมาเจอหน้าต่างแบบนี้เลยอยู่ที่หน้าจอโน้ตบุ๊กของท่านนะครับซึ่งมันก็จะเชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือท่านอยากเปิดรูปภาพในโทรศัพท์มือถือแต่ไปออกจอคอมตรงนี้ท่านก็คลิกได้เลยนะครับสำหรับผมคลิกมานะครับที่รูปภาพก็กำลังดาวน์โหลดมานะครับมันก็จะคือรูปที่อยู่ในโทรศัพท์มือถือของเรานะครับอันนี้ก็เป็นรูปส่วนตัวของผมนะครับก็ดูนิดหน่อยก็พอนะครับหรือว่าเรามีไฟล์วิดีโอหรือว่ามีไฟล์เพลงหรือว่ามีอะไรต่างๆเราก็สามารถที่จะเปิดออกจอได้เช่นเดียวกันนะครับแต่ว่าถ้าเราอยากจะ โชว์หน้าจอโทรศัพท์มือถือของเรานะครับออกบนจอ โน้ตบุ๊กของเรานะครับเราก็ไปคลิกที่ Mirroring นะครับ Mirroring ตรงนี้ตรงนี้นะครับก็คลิกไปหนึ่งครั้งเห็นไหมครับก็จะขึ้นหน้าจอขึ้นมานะครับก็คือการแสดงแถบหน้าจอของเราขึ้นมานะครับสำหรับของผมก็เห็นไหมเลื่อนมาแล้วนะครับสำหรับ โทรศัพท์มือถือของเราเราอยากจะเปิดรูปภาพนะครับ ก็สามารถที่จะเปิดได้นะครับมีมากมายนะครับที่อยู่ในแฟ้มของเรานะครับท่านจะเปิดรูปจาก ตรงไหนนะครับท่านก็สามารถที่จะเปิดโชว์ได้นะครับตอนนี้ผมกำลังหารูป ดูอยู่นะครับหลายๆรูปนะพอดีผมมีหลายอัลบั้มนะครับก็อาจจะต้อง เลือกหน่อยนะครับบางรูปนะครับก็อาจจะนำมาเผยแพร่ไม่ได้เพราะว่าการถ่ายตลกๆกันนะครับเพราะฉะนั้นก็ให้พวกเราดูนะครับเข้าไปนะครับในนี้ก็จะมีหลายๆรูปนะครับที่ เป็นวิดีโอใน Instagram ที่ผมเคยอัปโหลดไปก็จะอยู่ตรงนี้นะครับรวมไปถึงนะครับ รูปอื่นๆนะครับ ในอัลบั้มอื่นๆก็สามารถที่จะไปเขาเรียกว่าอะไรนะครับ เปิดมาให้ดูได้นะครับ การดาวน์โหลด รูปนักเรียนนักศึกษาของผมนะครับ เลื่อนไป ให้ดูได้ครับ หรือว่าเราจะแนะนำไปแอปพลิเคชันอื่นๆนะครับ เดี๋ยวในคลิปถัดๆไปผมว่าจะทำการ เข้าไปดูข้อมูลต่างๆในระบบสท02 ออนไลน์ก็อาจจะทำมาเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็เป็นทิปง่ายๆนะครับ ก็คือ การเชื่อมต่อโทรศัพท์มือถือในระบบ Android เข้ากับ โน้ตบุ๊กนะครับ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกๆคนที่สนใจนะครับสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาไปแล้วนะครับ ขอนำเสนอเพียงสั้นๆนะครับ ถ้าทุกท่านไม่เข้าใจก็ขออภัยนะครับ ก็อาจจะไปดูในคลิปอื่นๆที่เขาทำไว้อย่างละเอียดนะครับ อันนี้ก็เป็นการทดลองทำคลิปก็หวังว่าทุกคนจะลองใช้ดูนะครับ ถ้าไม่ลองทำก็ไม่รู้หรอกครับว่ามันเป็นยังไงผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ถ้าไม่ลองใช้นะครับ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกๆคนจะใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ในการหาความรู้ใหม่ๆให้ตัวเองนะครับวันนี้หมดเวลาแล้วนะครับ ลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ในโอกาสถัดไปนะครับ สวัสดีครับ
The world that we made. I still hear you in the breeze, see your shadows in the trees.